ผี
เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยจับกูโยนเฉยเลย อะไรเนี่ยเอ้าแบงค์เตะกูเหรอ
ผี
คำเตือนรายการต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เพราะอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม เพศ และการใช้ภาษา ถ้ารู้ตัวว่าไม่มีผู้ใหญ่มาดูด้วยก็ปิดไปซะปิดไปปิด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 อยู่นี่
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม R.E.P.O เกมที่แบบว่าน่ากลัวนิดหน่อยผมเพิ่งซื้อเกมมาเลยนะแล้วผมก็แบบเข้ามาผมก็นั่งรอเพื่อนผมเล่นแล้วก็แบบน่ากลัวยังไงวะไอ้เหี้ยเพราะว่าฟังจากเสียงเกมแม่งโคตรชิวอะเดี๋ยวรอเขาเล่นเสร็จก่อนเดี๋ยวเราไปแจมเขามันน่ากลัวไงวะพี่ผมเห็นตอนเข้าเกมมันเสียงก็จะชิลแบบ Country Road take me home to the place อะไรอะ
อืม
sweet room คืออะไร
น่ากลัวจัง
ผมสีอะไรผมเลือกสีได้ป่าวะ
มันไม่น่ากลัวหรอก มึงเลือกสีอะไรมา
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
มึงสีขาว
เดี๋ยวผมเป็นทีมงานพี่เอ็มบอกไม่น่ากลัวพี่เข้าไปล่าท้าผีคนเดียว
มันปิดไฟไงปะ
เปิด control
เฮ้ยอันนี้อะไรอะอันนี้อะไรอะ
ไม่รู้อะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดไฟไง
เอ้อไอ้เหี้ย อุ้ยอะไรอะ มันต้องทำอะไรเกมนี้ยังไม่เคยรู้เล่นไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไป
ควายกูไม่โง่ว่าตายแน่นอน
ไหนไหนบอกเฉย ๆ
มึงก็ลงให้กูดูก่อนดิ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
พี่ก็ลงให้ผมดูก่อนดิไป
เอ้า
นี่ไง ไม่ตาย
ใช่ไหม มันเติมพลัง
อ๋อเติมพลังอ๋อโอเคโอเคไปไปต่อพลังกูเต็มอยู่แล้วไม่ต้องเติมหรอกสวัสดี
ไปครับ
เฮ้ยใคร เด็กหัวเราะอ่ะ
เฮ้ยสองพันบาทอันนี้เราต้องเอากลับบ้านปะ
ผมจะยัด
กด กดแท็บเพื่อดูว่าใน
นี่
เฮ้ยอะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ย ๆ
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ๊ยๆ โอ๊ย ๆ
ทำไมมัน มันจะมันจะกินกูอะไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ว้าย ผี
เอ้ยอะไรอะ เอ้าไอ้เหี้ยจับกูโยนเฉยเลย อะไรเนี่ยเอ้าแบงค์เตะกูเหรอ
ผี
ทำอย่างนั้นยังไงอะ
ผี ๆ ๆ มึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้เตะ
เห็นอยู่แต่มันโยนผมมา
โอเค ได้แล้ว
เอ้ยไอ้สมุดเล่มนี้ของผมเอาไป
ไม่เนี่ย
หลบ ๆ ๆ ๆ มึงอย่าให้มันชนขอบนะ แล้ว ชนแล้วมันจะเสียมูลค่า
อ๋อเมื่อกี้ทำเสียมูลค่าไปเยอะเลย
เฮ้ยกูเห็นไอ้นี่มันขยับได้อีกแล้วอะ อ๋อ
ในแมปนี้คือเราเอาไปดูอะไรอะ
เอาไว้ดูของ ไอ้จุดเหลือง ๆ คือของ ของที่เก็บได้
เยี่ยมเอาไม้กวาดเหล็กนี่ไปไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยมันท่าทางจะแพงว่ะพี่
มันหยิบได้ไหมล่ะ
เหี้ย
โอ้ ของดี ของดี
เก็บเองของดีอะ
โอ๊ย มีน้ำท่อมน้ำท่อม
โอ๊ยโทษที
โอ๊ย
โอ๊ยโทษทีโทษทีเหี้ยมูลค่าหายไปหกร้อยบาท
อีเหี้ย
รถอยู่ไหนแบงค์แบงค์น้อง
นี่ไงพี่
สองพันบาทสองพันบาทลงไปไอ้สัตว์
ทำไมมีแต่กูที่เจอผีวะ ไอ้เปรตเอ๊ยไม่กลัวดิ
ไอ้เหี้ยหน้าตาหล่อเหลาเอาการแบบไอ้เหี้ยนี่
นี่ของมันดร็อปไปได้อันหนึ่ง มงกุฎ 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 มงกุฎหลังมึง
เออพี่ใจเย็นผมกำลังส่องเจ้าของบ้านอยู่ดูท่าทางน่าจะมีสไตล์แบบแต่งบ้านแบบโมเดิร์น
เนี่ยๆ ๆ สัตว์
เห็นสี่เหลี่ยมขึ้นตรงนี้ อุ้ยสองพันบาทสองพันบาท ค่อยๆมาค่อยๆมา ไอ้เหี้ยมันหนักจังวะเรารวมใจกันช่วยยกไม่ได้ไอ้เหี้ยราคา ลงไปดีๆดิวะหมื่นสามแล้วเราต้องเราต้องเอาเท่าไหร่เนี่ย
เจอผี
แปดจุดเจ็ดอะ
เราต้องเอาแปดพัน
เออเราไม่ใช่ครบแล้วเหรอเราต้องเอาอะไรอีกอะวิ่งได้ไหมเกมนี้
เราเราหาเผื่อไว้ ให้เงินไป
ชิป
กดชิปไป
ซื้อของ
โอ้โหยี่
แต่มี stamina นะ
stamina มึงโหแล้วไม่บอกกูรอสมดหลอดเลย
บอกแล้วไม่ฟัง
เธอเธอบอกช้าไปรู้หรือเปล่าไหนอะไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยวะหมดแล้วมั้งพี่พี่หมวยนำ เฮ้ยชาวิ่งมัน
เฮ้ยไอเอ็มมานี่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 มาตรงรถนี่
ครับ ไหนฮะพี่ชายอยู่ตรงไหนว่าไง
มันต้องสามคนว่ะช่วยกันยกช่วยกันยกขึ้น
โอ้ยผมคนเดียวก็เกินพอหนึ่งสอง เอ้ย เข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเลยเลยเลย
อาไปะ
สองหมื่นสาม่ เอาแม่งหมดบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยมีอีกไหม
เอาไปส่ง
ยกเขาอ่ะ
<chuckles>
มันคือเกมอะไรเนี่ยเกมขโมยของเหรอหรือเกมทำความสะอาดบ้านหรืออะไรวะ
ไม่รู้
REPO นี่ย่อมาจากอะไรอะ
ย่อมาจาก
Recycle Energy Maintenance Overload
เย้
อะไรอะ อุ้ยเชี่ยกูตกใจไอ้สัสมันจับอยู่เพื่อนโยนลงไปได้ปะพี่
อยากรู้ลงไปดิ
ได้มั้ง
เย้
แบงค์ทำอย่างนั้นยังไงอะ
กดตัวคิว
อันนี้คืออะไรอะ
<laughs>
ไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ชื่อควยอะไรไม่ได้จะไม่ฟังพวกมึงละไอ้เหี้ย
<chuckles> ก็มึงอยากรู้ไม่ใช่เหรอ
แม่งหลอกกูไอ้เหี้ยพวก ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นกูไม่เชื่อ
เย้
ไอ้เหี้ยจะล่อกูอย่างเดียว
ก็พี่ถามว่ามันทำงานยังก็กดตัวคิว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เราเอาตังค์ไปทำอะไรได้บ้างอะ
ซื้อของ
เอาไปซื้อของ
This is the shop เอาไปซื้ออะไรได้บ้างอะเอามาซื้ออะไรอะซื้อของไว้ทำไมดีกว่า
หืม มันขึ้นวะ เดิน
พี่เจผมส่งอาหารล้วนๆเนี่ย
โอ้ย
คือมึงก็ลองจากอื่นก็ได้เว้ยไอ้สัตว์
<chuckles> พี่ไม่หิวพี่ไม่กินกลางคืนด้วยน้องทำอะไรพี่โอ๊ย <chuckles>
ไม่เชื่อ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 
<laughs> มองอะไรฮะมองเหี้ยอะไร
ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก โอ๊ย
มองเหี้ย
เฮียเฮียเฮียพี่เอ็มไม่งคนชั่วมากเลยสัตว์ เรโปมาเท่าไหร่อะเรโปราคาอะไรวะพี่
ไม่น่าที
คือเราต้องทำอะไรวะน้องเราทำ
ตอนนี้เราจะซื้ออะไร
ไม่รู้ไม่เคยเล่นกูซื้อเลือกได้ปะล่ะกูอยากได้ปืนอันเนี้ย
เรามีตั้งเรามีตั้งสองหมื่นสามอะ
เอเล็ก
ที่เรามีตังค์แค่สองหมื่นสาม
เอเนจีเอเนจีฮิตตันเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะงั้นก็ระเบิดนี้ก็ได้สองร้อยน่ะ
อุ้ยอันนี้
เอาไว้
อัน อันนี้หมื่นห้าเองน้อง
นี่กระทะนี่ดีนะพี่หมวยพี่ดู
ไม่
อันนี้เอาไว้ทำอะไรโอ๊ย
วะ
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ดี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 ชอบอันนี้ชอบโอ้ยเหี้ยแพงจังวะ
มึงหยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
<chuckles> เชฟเชฟทำอาหารให้กินหน่อยเชฟ
เชฟเหี้ย
เชฟ
เล็กเดย์ไอ้เหี้ยกล้ามขาวอะไรกัน
แม่งจะฆาตกรรมกันแล้วว่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนมันลั่นไอ้
เออ โอ้ ย
ไง
สัตว์ไอ้ปืนนี้มันดีว่ะอยากได้ปืนเนี้ย
ผมมาเล่นด้วย
ว้าย
อย่าลง
พี่นิสัย
อย่าอย่าลงมาอีกนะไอ้สัตว์กูรอเลย เฮ้ยอย่าทิ้งไอ้เหี้ย
<chuckles>
เฮ้ยยิงไม่ทันเฮ้ย ปืนนี้ดีว่ะ
ผมว่าตอนเนี้ยเราน่าจะต้องซื้อเลือด
เฮ้ยน้องภูมิ เฮ้ย เราเสียเลือดกันด้วยเหรอ?
โอ้โหยิงกันไม่รู้คนละเท่าไหร่
อา มันแค่ทดลองเฉย ๆ ไม่เสียเลือดนี่
เฮ้ยมีห้องขี้ด้วยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูอยากปลดทุกข์ลบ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 
โอ๊ยขี้
เอ้ยไปไปไปไอ้เหี้ย
พี่ไม่ได้เปิดโถส้วมพี่จะขี้ยังไง
ช่างแม่งไอ้เหี้ยแม่บ้านค่อยมาเก็บเอาไอ้สัตว์กูปล่อยละ <laughs> เปิดยากเปิดเย็นไอ้เหี้ย เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยกูขี้อยู่ปล่อยกูขี้เหอะไอ้เหี้ยเอาโถส้วมออกไปดิเอาโถส้วมออกไป
ไอ้เหี้ย มึงถอดโถส้วมออกมาอย่างงี้ไม่ได้
โอ้ยดูเขาไม่ได้โถเลยไอ้เหี้ยกูด้วย ไอ้ energy bucket ที่ทำไม่ได้หรอพี่ อุ้ย
โอ๊ย
ตัวดีอุ้ยตัวเล็กเลย
ไม่รู้
อุ้ย พี่เป็นไรอ่ะพี่ดูไอ้แบ็คนะ
โอ้ย
ตัวเล็กไปเลยอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยเหรอว้ากูก็ตัวเล็กเหรอ โอ้ยไอ้ กูไม่ใช่เชฟไอ้เหี้ยหยุด เหยียบรอกูแป๊บอะไรก็ได้อะไรก็ได้ เป็นเหี้ยวะดิ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวกูลุกขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ดีกูไปไหน เหี้ย โอ้ยกูตาย
เอาตายเลย
ตายเลย
<chuckles> อ้าว โอ้โฮ ไม่มีมูลค่าว่ะ เอาไปทิ้ง
เกมอยู่ไหนอะ
เราจะได้ตีมันเหรอวะ?
กูตายแล้วน้องไอ้เหี้ยพี่พี่หมวยฆ่ากูมึงด้วย
เออ ให้เอ็มอยู่ในถังขยะ
อี เดี๋ยวกูจะจับมึงยัดลงไปบ้าง
ไม่ทิ้ง มันไม่เกิดอะ
อ๋อนี่คือกูเหรอเนี่ย เฮ้ยยี่กูตกใจ กูตื่นแล้วเยี่ยเลือดเยอะมากกูจะซื้อกูไม่ถามกันทั้งนั้น
อา อะไรอะ มึงซื้ออะไรไปอะ
อ้าวฮะ
ซื้ออะไรไป
หายไปไหนแล้วซื้อเลือด
เดี๋ยวมันไปอยู่ในรถตอนเริ่มเกม
ไปต้องใช้ตังค์อย่างคุ้มค่าแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวภูมาก็ออกมาก็ได้โอ้ยไอสัตว์
ไป ๆ ๆ ๆ
กูยืนจะไม่มีแรงยืนแล้วเนี่ยโอ้ยกล้ามเนื้ออ่อนแรง เฮ้ยกูออกไปด้วยเนอะไอตาโต
ฉัน ฉันก็เป็นแค่หุ่นกระป๋อง ฉันรัก กลัวเป็น
โอ้ somebody help me พี่หมวยช่วยด้วย นี่ เออเย่อ๋อเลือดเต็มแล้วนี่หว่า
เออพี่ดูหน้าโกรธแล้วนะ
อุ๊ย ทำไมหน้าเศร้าแบบนั้นน่ะ
กดยังไงอะ
อืม แมวเศร้าไปเลย อื
ทำทำยังไงอะทำยังไงวะน้อง
ม
กดเลขกดเลขข้างบน
อ๋อห้า
กดเลขข้างบนอ่ะ
โอ้ยเยี่ยมุดมางี้เดี๋ยวกูโกรธ
มัวแต่ยืนทำหน้า
กู กูแค้นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้พี่หมวยดูหน้ากูไว้หันมา
ไหน โอ้
เฮ้ยอย่าทำตกนะเว้ยเจอกัน
หลบ ๆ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  เอ๊ะ
โอ้ย ลงไปเราเข็นรถมาไม่ได้เหรอวะ ไอ้น้องแปดสิบบาทกูเข็นเองก็ได้ไอ้สัตว์เอ้ยลงไป
เห็นได้
ประตูเหี้ยก็เข้ายากเหลือเกิน
พี่จับตรงข้างไหนพี่จับตรงข้างไหน
อู้
<laughs> พี่จับกลางรถอะพี่เคยเข็นรถเข็นในห้างไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ๊ย
อุ๊ย
พี่หมวยพี่ทำอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงนั่นแหละ
พี่ เบา
พี่ทำอะไร
พี่เบาๆหน่อยดีมันจะพังเอา
เว้าเหี้ยอะไรมึงเอาหัวมาโหม่ง
ไม่ระวัง
เอ้ยได้ไหม
อุ๊ย มึงเดินดูดิ ไอ้สัตว์
พี่ระวังหน่อยดีก็บอกอยู่ของมีค่า
ว่างแม่มึงอะ มึงนั่นแหละระวัง
ของ ของมีค่าไอ้เหี้ย
กูจะทุบหัวมึงให้หมดเลยไอ้สัตว์ อยู่ไหน
อะไร
เหี้ย
พี่อย่าใช้กำลังเรามา
ทุบไปให้หมดไม่ต้องส่งแล้ว
เรามาทำงานนี่
พี่
ไม่ต้อง
อย่าใช้
ผม
ส่งไม่ต้องผ่าน
กำลัง
เกมนี้ไม่ผ่าน
ให้ยืม
โอ้ยพี่
ผมให้ยืมวันนี้
เกมนี้ไม่ต้องผ่าน
เฮ้ยมาช่วยแบกแจกันนี้ อะไรเนี่ยแบกอะไรมาเฮ้ยอย่า
มึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยนี่เหรอ นี่เหรอ ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
แบกยาแบกแจกันอยู่ไอ้เหี้ยมันแพงไอ้พี่หมวย
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ เออมึงถือดี ๆ สิ มึงถือดี ๆ
เหี้ย
มึงถือดี ๆ
เขาตบสมุดฟาดหัวไป
กูอยู่ของกูดี ๆ ไอ้เหี้ย ก็เอาหัวมาโหม่งของกู
ผมเปล่าทำนะพี่ ของดีของดีเอ้ยเอาไปไปไปไอสัตว์ดิ
ดีเหรอ ฮะ ดีเหรอ
ได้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 ของดีรอกูแป๊บนึงกูยกเขาบ้านหลังนี้แหละ
พี่ของมันของมันจะพังหมดแล้วพี่
อยู่ไหนวะแบงค์เจอบ้างไหมโอ้ยไม่เจออะไรเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เป็ดน้อย
อะไร
ไม่น้อยเท่าไหร่ก็ตัวใหญ่อยู่ ไม่มีใครให้อาหารเขาเลย กูกำลังจะโดนแดกละ น้อง
เฮ้ย แบงค์ แบงค์
หิวโม
แบงค์
พี่อยู่ไหน
มาเอาแรดหน่อยสิ
น้อง
อันใหญ่มาก
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
พี่อยู่ไหน
ตรงรถตรงรถ
ไอ้เหี้ยนี่มันไล่กูไม่หยุดเลยสัตว์ยัดแม่ทุบแม่งดิ เฮ้ยรถอยู่ไหนน้องฝากหน่อย
เต็มแล้ววะ โอ๊ย
พี่เป็ดหิว อ๋อทะลึ่งละไอ้สัตว์ทะลึ่งละ ทะลึ่งทะลึ่งโอ้โหประตูพังกูตาย กูปิดประตูแล้วนะไอ้เหี้ยมันทะลุประตู <laughs> กูไอ้เหี้ย
ประตูประตูหลุด
ประตูพังเลย ไอ้เหี้ยขอบคุณนะที่เก็บซากกันมาให้อ่ะใจดีจริงๆพี่ไม่ลองลูบหัวมันหน่อยเหรอเป็ดตัวนี้
กูรู้ว่ามันเป็นยังไง
แต่แต่กูไม่รู้ไง
โง่
ไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่
ว้าย โง่
มึงไม่บอกกู
ทำไมต้องบอกล่ะ เซอร์ไพรส์
กูด้วยมันจะกัดกูทีเดียวลูบไปอีกสักทีหนึ่งแล้วปิด
พี่โดนแล้วพี่ยังไม่เข็ดเนี่ย
ไม่กะจะปิด
พี่ไม่เรียนเลย
กะ กะจะลูบแล้วก็ปิดประตูให้มันกัดพวกมึง
นั่นแหละมันเป็นกรรม
ใครเลือดไม่เต็มบ้าง
คนคิดชั่วร้ายอะ
เฮ้ยเรากูซื้อเลือดมาอยู่นี่ว่าขออนุญาตเลย
ผีมันเป็นยังไงวะเกมนี้ มึงเลือดมึงยังเต็มอยู่
เต็มเยี่ยแล้วเหลือหนึ่ง
มึงเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย
เหลือหนึ่ง
อะล่ะ โอเค
โอเคฟิตแล้วฟิตแล้วขอทำหน้าฟิตหน่อย
ตรงไปน้องตรงไปเลี้ยวขวาห้องข้างหน้า
ดีดี วิเราผมด้วยอย่าทิ้งไว้คนเดียวผมกลัวมันหนาว
ผีเป็ด เอาตรงนั้นแหละ ส่งเสร็จแล้วกลับแล้วเนี่ย
โลไปด้วยอย่าเป็ดมากัดผมอยู่ไหนกันนะทุกคน อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ยเรามีสามพัน
แล้วพี่เจออะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้น้อง
ทำไมมันเหลือแค่เนี้ย
ที่เรา
อา
โอ้ตังตังมันปึกเลยพี่มีสักปึกปะ
นี่หมดแล้ว
เยี่ยในกระเป๋าอะทุกเลยไว้ไม่ได้
เงิน
ทุบของทิ้งหมดแล้วอะเกมเนี้ย
เออเยี่ยมของบอบบางเกมเนี้ย
พี่เอ็มมาดิ
กูอีกแล้ว
มันไม่มีอะไรแล้วอะเกมเนี้ย
หลักฐานก็มีอยู่
ทุบหมดแล้ว ทุบ ๆ หมดแล้วอะ
เนี่ยไอ้นั่น
นี่ไงพี่นี่ไง
ไอ้นั่นตั้งเจ็ดพัน อุ้ยปิดปิดกี่บาท
เฮ้ย
สองพันได้อยู่ได้อยู่
โอ้แม่งร้องได้ด้วย
มันต้องมีอีกที่เรามองไม่เห็น
เฮ้ยมันมี มันมี สอง ชิ้นนี่
มีสบู่ตกป่าวะทำไมทุกคนเขาเจอกันรัวๆไม่อุ้ยเจอแล้วโอ้โหเต็มเลยอู้เอาตรงนี้มามาลดมาตรงนี้ได้ไหมอ่ะพันสามสองพันแปดสองพันสองเนี่ยครบพอดีห้าร้อยเนี่ย
เออ
เราโอ้ย
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
เราไม่มีเราไม่มีชิ้นสองพันแปดแล้วอะ
หาไป
เราไม่มี
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแค่กดคลิกแล้วมันก็หักเลยอะมันแตกเลยอะระวังนะมันแบบบอบบางมากอะจับดีๆนะกระแทกนิดเดียวคือแม่งแตกเลยโอเคแหวนแหวนโยงยักษ์อีกเหี้ยดีมากเด็กๆเราเดินครบแล้วมั้งพี่เดินกลับมาพี่เดินกลับมาตรงอันนี้แล้วอะ
โอ้โฮไม่ตื่นเต้นเลย โอเค
เฮ้ยอะไรอะ
กลับรถครับเด็ก
ไฟดับเจ้าของบ้านมาเหรอ เฮ้ยมึงวิ่งอย่างนั้นความว่าไงอะ
ๆกลับรถ ๆ เฮ้ย เหี้ย ผี ผี ผีเกิด ผีเกิดผีเกิด
โอ้ my god my god โอ๊ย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 พี่กูตายกูตายลาก่อน
ผีเกิด ผีเกิด ยัง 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 ผีเกิดแบงค์ ทางกลับเลย
ผมเจอผีดัก
ทางกลับรถ
เจอกันน้อง
ใช่
กระดึบกลับบ้านพี่หมวยดึบดึบไป
เจอเป็ด
ไอ้เหี้ยน่าสมเพชจัดแต่ละตัว ใครจะอยู่ก็อยู่เหี้ยกูไปละ
เป็ดน้อย
พี่มันเดินไม่ได้
เฮ้ยน้องถ้ามาช้าออกรถนะเว้ยพี่ลูบหัวมันสักทีดิ กระทืบแม่งไอ้สัสเหยียบ เหยียบ
พี่มาช่วยผมหน่อยดี
ได้พี่ออกไปรับเองน้องน้องอยู่ไหนอยู่นี่น้องเดี๋ยวพี่ล่อผีไปให้เจอยัง วิ่ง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 ลูบหัวเป็ดสักที
อุ๊ย มึง <chuckles>
<laughs> เป็นไงมึงโดนบูลลี่บ้างเป็นไงไอ้สัตว์เออดูมันน้องดูมัน เฮ้ยเอ้าเฮ้ยได้ของเหรอ
มันตาย
เออ ตายยัง
อุ้ยสองพันเก้า
ไม่ ถ้า ถ้าผีตายได้ของ
โอเคอยู่กูเอาไปแบบไปเป็นที่ระลึกก่อนนอนไปสตาร์ไปหลังตู้ เนี่ยแต่ไม่ได้โถขี้ เออ
เฮ้ย <laughs>
กูไม่ผิดใช่ไหมกูไม่ผิด Shop Station มาแล้วทำไมเราตังค์น้อยกว่าเดิมอะเดี๋ยวเล่นลำแสง
อือฮึ
beam เลเซอร์อีกรอบนึงวิดาบโอ้โหชงเชงชงเชงน้อง พี่หมวย หมื่นเก้าแค่จิ้มไม่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฉยเนี่ยยังไม่ได้ว่าโอ้โหไอสัตว์เย็ดแม่นัดเดียวไปหวันไอ้ยี่กูหันมาแบบ <laughs> กูหันมาแม่งเล็งรอเลย
ไอ้เหี้ย โอ๊ย โอ้โฮดาบโคตรแพงเลย
นี่ปืนปืนปืนที่ยิงพี่เอ็มตาย
เอาปืนไปอะ
กี่บาทวะ
หมื่นเก้า
โอ้ พอดีเลย
เดี๋ยวว่าปืน
ทิ้งแม่งไว้นี่แหละไอ้เหี้ย ซื้อไปแล้วไอ้เปรต
ชิบหายละ
ฆ่าตัวตายเสีย
<laughs>
ไอ้โง่
อ่าตัดปากเหรอ